สวัสดีค่ะแม่วิน สวัสดีครับ
My God. My God.
เราจะมาเปิดกล่องถุง ทั้งถุงทั้งกล่องพี่น้อง ครับ
That's not working.
ซื้อออนไลน์ ซื้อให้เด็กๆเนาะจ้า
Just like
กะนานๆที่ซื้อเนาะจ้ะเนาะ
oi. You do lilla
ไม่ต่างกันกับไปซื้อในร้าน
pizza, Mama.
แต่อันนี้ก็จะสะดวกกว่าเนาะจ้ะเนาะ
Lilla pizza.
เพราะว่า
It is your bilen, Mama.
ก็ได้ราคา พอใจอยู่ Akta fingrarna
Akta.
เป็นร้านคนไทยอยู่สวีเดนนี่แหละจ้ะ
Men gud,
โอ้ได้อะไรเอ่ย ลีนาบ่มาพี่น้อง งอนแม่อยู่นน <laughs> อยากกินไอติมลีนาอยากกินไอติม มีอะไรเอ่ย ว้าว ว้าว เริ่มต้นจากนี่เลย Titta เมลวิน titta
Ja.
โอ้ย
Hej och
Titta
Wow!
ไปไหนแล้วเหรอลูก มี อะไรไปไหน จะนี้ละ <laughs> สงสัยเปียวรถที่นี่ ไปไป โอ้ยพี่น้องครับมันวินไปแล้ว เพราะว่าคือจังแบบว่ามีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็มีของ เล่นเด็กอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ เป็นร้านสวีเดนล่ะ มีที่ระบายสี ว้าว ซื้อมาให้แม่นวินลีนาพี่น้องลีนายังบ่ทันได้เห็นแม่นวินก็บ่ทันได้เห็นวิ่งไปทางพุ่นละ นี่ก็มีดินสอมีสี ระบายเนาะจ้ะเนาะ เหลือแต่ซื้อกระดาษไว้ให้ลูกไว้ถ้าวาดรูปแบบนี้ อันนี้ พี่น้องทายว่าเท่าไหร่30 โครนอยู่นี่เด้อ30 โครน30 โครนสวีเดน แต่เฮาก็เสียค่าส่งเองเนาะอันนี้มันก็หลายกิโลรวมทั้งหมดนี่มันกี่กิโลเนาะเดี๋ยวหนูอ่านก่อน รวมทั้งหมดนี่3 กิโลพี่น้อง นี่ รวมทั้งหมดนี่3 กิโลเนาะนี่3 กิโล โลละ66บ่ ก็100กว่าเนาะ เท่าไหร่66คูณ3บ่ประมาณนั่นล่ะพี่น้อง โครนเนาะ นี่ลีนาก็คือกันก็ได้คือกัน มื้อนั้นเขาไป F ทั้ง F แน่ทั้งดูแลลูกแน่เบิ่งลูกแน่เบิ่งลูกไปนำแม่น้อยเพิ่นกับเขาไป F แทนแม่ตายแน่ ช่วยกัน F เพราะว่าถ้าบ่ F คนอื่นก็เพราะว่าเขามีแค่2แพ็คแม่นบ่ล่ะคนอื่นก็เอาไปก่อนจังซี่นะแม่น้อยก็ F แทนก่อนจังซี่นะก็ช่วยกัน <coughs> แล้วยามเพิ่นพร้อมของจะส่งจังซี่นะเพิ่นก็จังจะรวมยอดมาให้เฮาจังซี่เนาะแล้วเฮาจังโอนไปให้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เอาอันนี้บ่มีถุงบ่ใส่ให้ลูกคืนก่อนจ้ะ เดี๋ยวไว้เป็นของขวัญวันเกิดลีน่ากับแม่นวิน หน้าร้อนนี่ บางที่แต่ช่วงนี้บ่ได้ F แล้วล่ะแต่บางที่ถ้าแม่น้อยเพิ่นเข้าไป F ก่อนจังซี่แม่ตายก็ยังบ่ทันได้มีเงินพร้อมจะจ่ายเพิ่นแม่นบ่ล่ะ ที่จะจ่ายร้านจังซี่แม่น้อยเพิ่นก็ใจดีเนาะจ้ะก็ขอบคุณเนาะจ้ะเพิ่นก็ออกไปให้ก่อนจังซี่ล่ะแม่ตายก็จังมาจ่ายทีหลังเอาจังซี่ให้แม่น้อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่น้อยเพิ่นก็อยากให้ได้ให้หลานได้ใช้จังซี่คือจังแบบว่าเพิ่นซื้อไว้ให้ก่อนจังซี่นะแล้วเฮาจังไปจ่ายทีหลังให้แม่น้อยจังซี่นะ เพราะว่าร้านเพิ่นก็ต้องการเงินทันทีแม่นบ่ล่ะจ้ะ อุ้ยพี่น้องคะ มาดูมาดูมาดู ของลีน่า สวยไหม กี่โคนเนาะนี่ พี่น้องคะเบิ่งดู เบิ่งให้หนูแน่19โครน ถูกกว่าในร้านอีก นี่ลีน่าใส่ได้ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิมักลีน่าช่วงนี้กำลังมัก klänning มักเดรสเห็นแม่ใส่แล้วมัก อันนี้ก็จะใหญ่จักหน่อยก็ค่อยให้ลีน่าใหญ่จักหน่อยเนาะนี่แล้วก็จะมีที่มัดด้วย นี่ก็ซื้อเก็บไว้ ยามลีน่า3 4 5 ปีนี่ก็เอาออกมาใส่เพราะว่าเฮาบ่มีเงินจะซื้อแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ทยอยเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะตามอายุเด็กน้อย พี่น้อง อันหนูจะไปดิ้นจะไปดิ้น <laughs> ลีน่าเพิ่นจะไปดิ้น10 โครน อันนี้30โครนเนาะอ๋อนี่เป็นชุดคือกันชุดตะกี้เนาะเป็นชุดชุดนอนถ้าเป็นชุดนอนจัง30เนาะจ้ะเนาะ นี่ให้แม่วินนี่ เป็นชุดเลยพร้อมด้วยกางเกง30โครนก็หาไม่ได้ แล้วก็เป็นผ้าบางด้วยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราซื้อผ้าหนามันก็จะราคาแพงซื้ออยู่สวีเดนนะอันนี้ไว้ให้เด็กน้อยใส่หน้าร้อนใส่ในบ้านพี่น้อง ใส่เปื้อนเราก็บ่ต้องแบบว่า worry จังซี่นะเพราะว่า อุ้ยสวยจังเลยอันนี้ให้แม่หรือให้ลูกนี่ ฮะอันนี้ให้แม่หรือให้ลูกนี่ใหญ่ๆจังซี่ <laughs> อันนี้ก็19โครน สงสัยให้ลีนาดละติ เป็นยังไงล่ะ Make in Thailand ค่ะ Make in Thailand ให้ลีน่าสวยไหม พูดแล้ว 4-5 ปีนี่ลีน่าจะไปสิ่งเลยแหละนี่ เก็บไว้พี่น้องขาแม่ใจเก็บไว้ให้ลูก เราบ่มีเงินซื้อเนาะซื้อตามร้านจังซี่มันก็แพง ตามร้านสวีเดนนะ อันนี้ก็เป็นผ้าบาง เด็กน้อยใส่ก็สบายซักก็สะดวกสบายเนาะค่ะ แม่น้อยก็ ช่วย F แต่ช่วงนี้บ่ค่อยไป F หยังแล้วล่ะเพราะว่าค่อยจักหน่อย เพราะว่ามีเสื้อผ้าหลายแล้วเดี๋ยวนี้เน้นแต่ อาหารกินอิหยังสิให้เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะกับแม่ตาย ช่วงนี้ของอาหารขึ้นแพงแพงพี่น้องเมืองไทยก็สิคือกันเนาะทั่วโลกแล้วเนาะพี่น้องค่ะ แต่สวีเดนมันก็ double ต่อ double เลยแหละ พุ่นน่ะ นี่น่าจะใส่สวย อันนี้ไม่ได้เขียนราคาจำบ่ได้แล้วเด้อ สวยมากเลยพี่น้อง มีสีดำด้วย ปื้ย คือสีมาสแลนเดอร์แทลี่นา ฟาดเอาจ้า <laughs> โอ้ my god เราฟาดเอาจักกันจักซีนี่ฮะ มันอยากให้ร้านเพิ่นใส่ คักบ่ ป่วน งามคัก เอาไปใส่เองใส่ยายน้อยพูดนะ อุ้ยพี่น้องงามคักอุ้ยพุ่นนะ นี่นาเอ้ยคงสิได้ใส่งามแต่อีหละ อิหยังเนาะบัดนี้ จักเพิ่นเขียนหยังเนาะเขียนว่าปี29จักหยังดอกเนาะ ทั้งหมดนี่มีจักชุดนี่โอ้ยได้อันนี้มาพร้อมนี่สงสัยเพิ่นแถมให้นี่ สวยไหมสวยไหม ให้ลีนาใส่หรือให้แม่ใส่ ขอบคุณค่ะขอบคุณร้านน่ารักจังเลย แม่ยายหน่อยก็น่ารักเด้ โอ้ย เอาทุกสีบัดนี้ <laughs> สีฟ้าก็มาค่ะ สีฟ้าก็มา ใส่สบายสบายหน้าร้อนมีสีชมพู สีชมพูก็มีแล้วเนาะในถุงนั้นสีดำก็มีละ ใส่ซ้ำไปเลยบัดนี้ใส่ไปโรงเรียนโอ้ยเขาคงสิว่าอีหลาใส่เสื้อผ้างาม เอาอันนี้ก็คือกันบัดนี้ <laughs> สรุปว่าลีน่าได้หมดทุกอย่าง มีแต่เมนวินตัวสั่นได้ชุดเดียวบ่ อ๋อนี่มันเป็นแบบนี้พี่น้อง โอ้ยลีน่าจะได้ใส่สวย นี่ได้มันหลุดออกเฮาก็จังตัดเอาเนาะ กับผ้าบางเนาะพี่น้องเนาะ นี่แค่ซ้ำนี้นี่ก็แพงเด้หาบ่ได้เด้ซื้อสวีเดนร้านสวีเดนจังซี่ ยิ่งแพงพร้อม ชุดหนึ่งนี่ร้านสวีเดนนี่บ่แม่น 300-400 โครนบ่แค่ชุดเดียวเนาะเพราะว่าเขาก็รับมาแต่ประเทศเอเชียเฮาแต่ เขาขึ้นห้างเนาะโอ้ยโทษเด้อจ้ะอันนั้นมันล้มด้านหลังโอ้ยเนาะโทษเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาก็รับมาแต่เอเชียเนาะถ้าขึ้นห้างจังซี่นะ โอ้ยสีชมพูสวยจังเลยลีน่าจะใส่สวย แม่คือบ่ได้ใส่คือลีน่างามๆจังซี่เนาะบัดนี้ <laughs> เอาไว้ให้ลีน่าใส่ค่ะ เพราะว่าร้านสวีเดนนี่แม่ต่ายบ่ได้ซื้อแล้วให้ลีน่า เมนวินก็ซื้อแค่เสื้อทีเชิ้ตแขนสั้นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็มี เสื้อผ้าบางแล้วไว้ให้เมนวินหน้าร้อน ลีน่าสิไปงานปาร์ตี้ทางใดนี่ พอดีลีน่าจะได้วันเกิด ครบ3 ปีเนาะ หน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ สีดำสองชุด อ๋อ เป็นไหลอย่างนี้ด้วย ต้องไปซักก่อนเนาะ เป็นผ้าอย่างซี่นะพี่น้อง เซ็กซี่มากเลย แซ่บเวอร์ บ่หนักพี่น้อง เด็กน้อยใส่สบาย อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้จะมีหลายสี เป็นจะสีซ้ำ ซื้อมาไว้หลายๆตัว เปื้อนก็บ่เสียดายดอก เสียดายที่มันกว่าจะหาร้านขายถูกจั่งซี้นี่ล่ะ พอดีเราได้ร้านดีพี่น้อง เพิ่นหมดสต็อกแล้วติ เพราะว่าไปเหมามาหมดจั่งซี้ก็หมดสต็อกแล้ว ว่าเพิ่นจะเอามาอีกรอบหน้าก็จะเป็นโมเดลรอบใหม่ โอ้ยสวย ลีน่าชอบเลยค่ะ ลีน่ายังบ่เห็นพี่น้อง ลีน่านั่งอยู่โซฟา นี่ก็เหมือนกันสีขาวเนาะ เดี๋ยวหนูจะไปเอายาให้ลีน่ากิน ลีน่าไออยู่จ้า <coughs> ตัวเล็กยังไม่ค่อยสบายเนาะ ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ก็ไอแพ้อากาศทั้งแม่ทั้งลูกและพี่น้องค่ะ ปักนี่ก่อน แม่ก็อยากงาม เขาแถมมาให้ <laughs> คิดว่าเขาแถมมาให้ได้นี่ นี่แหละค่ะ ก็ด้วยความห่วงรักห่วงใยจากแม่น้อยเนาะจ้ะ รวมทั้งหมดนี่ชุดจะซ้ำกันหลายอยู่ แต่ซื้อมาเหมาะกับราคาเนาะจ้ะ รวมหมดนี่ก็ประมาณเท่าไหร่นะ แม่ต่ายก็จำบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าแม่ต่ายก็จ่ายเงินไปแล้วแต่จำบ่ได้ เพราะว่าไปรับของมาก็บ่ทันได้มาเปิดทันทีไปรับของมาแม่ต่ายก็เอามาไว้เรือนแล้วหลังจากนั้น ก็ ลูกก็มาป่วยมาหยังหยังซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ เหมาหมด เหมาหมดร้าน ขอบคุณมากค่ะ มีเสื้อผ้าให้ลูกแล้ว ขอบคุณมาก ไว้ใส่หลายปีเลยบัดนี้ มันหลายสุดเด้อพี่น้อง สิ่งที่ภูมิใจอันนี้30โครนก็บ่ต้องไปวิ่งเข้าร้าน ถ้าของระบายสีจั่งซี้เราต้องไปเข้าร้านเด็กเด้ แล้วอยู่ เส้นตุ่มนี่จะบ่มีแบบจั่งซี้เพราะว่าเส้นตุ่มนี่ก็จะมีแต่แบบว่าของเล่นของเล่นเด็กน้อย แต่บ่มี ของที่ระบายสีจั่งซี้ถ้าของระบายสีจั่งซี้ส่วนมากจะขายประมาณ80 80 80โครน up พี่น้อง80โครน up ต่อหนึ่งชิ้น แต่อันนี้ไปได้ F มา30โครนพี่น้องดู แต่เราก็ต้อง F หลายๆอย่างสิมันจั่งจะเหมาะกับการ ค่าส่งค่าหยังแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ถามว่าเหมาะและคุ้มไหมเหมาะและคุ้มมากเลยค่ะแม่ต่ายไปแล้วเด้อ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องคะหนูไปแล้ว ไปเบิ่งลูกแล้วบัดนี้เอายาให้ลูกก่อน ขอบคุณมากค่ะ พี่น้องค่ะให้พี่น้องทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ หนูไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย